อาร์ตวันนี้มาลาเพื่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับพี่แจ๊คครับ
อืมค่ะยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
ก็ ทราบข่าวพร้อมๆกับทุกคนที่พี่ๆนักข่าวลงกัน
อืม ค่ะ
ก็ตกใจเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีสัญญาณอะไรที่บอก
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยเนาะอืม
ใช่ใช่ไม่มีอะไรเลยน้องเป็นคนน่ารักมากครับน้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดคุยเก่งเจอหน้าไม่เคยเอาเรื่องเครียดๆมาฝากพี่ๆเลย
อืม
ก็เลยแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ก็พอได้ดูตามข่าวก็ตกใจก็เลยมาส่งกันวันนี้ครับ
อืม
เจอกันล่าสุดก่อนเสีย
อืม ล่าสุดเมื่อไหร่คะพี่อาร์ต
ล่าสุดน่าจะที่ A-Time ที่บริษัทเนี่ยแหละครับแล้วก็ พูดคุยกันเล็กน้อยปกติคือเราเมื่อตอนที่เข้า A-Time ใหม่ๆเนี่ยคือสนิทกันมากเจอกันทุกวันเพราะช่วงเวลาจัดรายการคือเวลาเดียวกัน
อืม อ๋อ
ก็จะสนุกเฮฮากันตลอดเวลาครับ
อืมช่วงพักเบรกดีเจก็จะมากินข้าวนั่งเจอกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 จะมาสังสรรค์กันตลอดเวลากับโกนี่คือเจอกันแทบทุกวันเลยครับช่วงก่อน
อืม จริงๆตอนที่ทำงานด้วยกันพี่โอพี่โกเองเขามีแบบภาวะเครียดหรือแบบว่าหมด passion หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่อาร์ต
น้องแทบจะไม่เคยแสดงอาการเหล่านั้นให้พวกเราเห็นเลยครับน้องแข็งแรงมากแล้วก็
อืม
ไม่ค่อยมีเรื่องที่หนักใจมาปรึกษากัน
อืม
ผมว่าทุกคนมันมีปัญหาแหละครับเพียงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นแต่คือณตอนเนี้ย เท่าที่เคยเจอกันมาทั้งหมดไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นให้เรารู้สึกเอ๊ะหรือว่ามันต้องเกิดวันนี้เลย
อืม อืม อืม
ครับ
ปกติโกเป็นคนที่เวลามีอะไรอย่างเงี้ยเขามีปรึกษาหรือเล่า ปรึกษาหรือเล่าอะไรให้ใครฟังไหมคะหรือเป็นคนที่แบบว่าเก็บคนเดียวไว้ในใจเก็บไว้คนเดียวในใจ
จริงๆมันปรึกษาพวกผมเยอะเหมือนกันนะครับก็จะมีผมพี่เชาพี่โป้งพี่เล็กโปรดิวเซอร์ที่สนิทกันเนี้ยครับ
อืม
แต่เราก็ไม่เคยฟังคำปรึกษาอะไรของโกที่มันหนักๆเลยมันก็เป็นเรื่องราวๆทั่วไปที่แบบใช้ชีวิตปกติเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เราเลยไม่ได้เอะใจกันว่ามันจะต้องไปถึงขั้นรุนแรงอะไรขนาดนั้น
ค่ะอย่างพี่โอ๊ตนะคะ
อย่างโอ๊ต
ครับ
ครับ
ตอนนั้นตอนที่โอ๊ตเข้าไปทำ EFM ตอนนั้นมีโอกาสได้เจอพี่โกบ้างไหมคะ
จริงๆเจอน้องโกบ่อยครับเพราะว่าโกเคยมาแทนช็อกโลกแล้วก
อืม็
ทุกครั้งที่เราจัดรายการออกมาก็จะเจอน้องก็จะชอบจัดต่อเรานะก็มาบางทีก็มาทักทายอาจารย์
อืม
สวัสดีครับนั่นนู่นจริงๆผมกับอุ่นอาจ
เออ
จะพอๆกันก็คือเราจะเจอกันตามงานซะมากกว่า
เออ อืม
เจอน้องที่ A-Time นี่แหละ
อืม
แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็ เคยทำงานด้วยกันคนเคยร่วมงานกันคนรักกันก็เลย
อืม
อยากจะมาร่วมลาน้องด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมน้องเคยมีปรึกษาไหมคะในฐานะเราแบบเป็นรุ่นพี่ใช่ไหม
ไม่มีผมไม่ได้สนิทกับน้องขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพี่อาร์ตพี่เผือก
อืม อือฮึ
พี่เชาอะไรอย่างงี้มากกว่าผมจะไม่ได้แน่นแฟ้นกับทาง
อืม
A-Time ขนาดนั้นเราเป็นแบบเหมือนแบบดีเจเซเลบเราก็จะไปเหมือน
เออ เออ
week ละครั้งเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ค่ะเมื่อสักครู่แบบเจอแนน
อืมๆๆ
โอ้
ได้
ผมก็หันหน้าหนีเลยกลัวร้องไห้
อืม
ส่วนอาร์ตตอนก่อนเดินเข้าไปบอกไม่เป็นไรเฮ้ยโอเคเดินเข้าไปไม่ถึง5ก้าว ร้องไห้ต้องเอา
อืม
ที่ชงทิชชู่มาเช็ดกันเพราะว่าคนทำงานด้วยกันเพราะว่าจริงๆอาร์ตก็ชอบเล่าให้ฟังว่าเป็น
อืม อืมๆ
เหมือนดีเจพี่เลี้ยง
ค่ะ
ของน้องโกอยู่แล้วด้วยครับ
อื
เราให้
ม
บอกแนนไงบ้างเอ่ย
บอกว่า ให้แข็งแรงแล้วก็ดูแลลูก ครับ
อืม
อืม
แล้ว
ที่จริงพี่อาร์มีให้กำลังใจส่งกำลังใจให้พี่แนนอะไรยังไงบ้างไหมครับเมื่อกี้
คือก็นั่นแหละครับบอกว่าหลักๆคือ ต้องแข็งแรงนะ มันเกิดขึ้นแล้วเอาเป็นว่า
อืม
ตอนนี้อย่างเดียวที่ต้องทำคือดูแลลูก
อืม
อืม
นะครับ
แล้วเรา
ประมาณ
ตอบว่าไงบ้างคะแนนตอบว่าไงบ้างคะ
น้องเขาก็ร้องไห้ครับ
อ๋อ
อืม
อืม
ตอนนี้เหมือนก็ต้องให้กำลังใจกันให้เข้มแข็งกันสำหรับคนที่ยังอยู่เนาะพี่อาร์ตเนาะ
มัน
อืม
ค่ะก็
อืม
อุ่นบอกลา
อืม
โกหน่อยก็ได้ค่ะแบบ
ครับผมก็ สะเทือนใจครับจริงๆเรา เป็นแฟนรายการพี่โกอยู่แล้วช่วงเช้าๆก็จะฟังพี่โกจัดรายการครับขับรถก็เหมือนที่แฟนคลับพี่โกบอกเลยครับเขาเหมือนกาแฟในยามเช้าของ
อืม
ทุกๆคนนะครับก็ขอให้พี่โกเดินทางปลอดภัยครับไม่ต้องห่วงทางนี้แล้วก็ ผลงานทุกสิ่งทุกอย่างของพี่โกก็จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปครับ